สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
ดูแลโคกหนองนา
ครับ
ช่วงบ่ายก็ดูแลวัวที่นี่
อืม
เอ่อเอาไปเลี้ยงช่วงเย็นก็จะมีหญ้าที่ ตัดจากแปลงมาปั่นไว้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ให้กินตอนเย็น
ครับแบ่งเวลา
กินตอนเย็นครับ คือช่วงเช้าก็จะให้ฟางข้าว ฟางข้าวให้ ให้กินฟางข้าว
ครับครับครับ
แล้วก็พอสักบ่ายสอง
ร้อนลม
ครึ่งก็จะปล่อยไปให้มันให้วัวได้เดิน ได้เดินได้มันไม่ค่อยมีหญ้าหรอกแต่มันได้เดินได้ไปแล่เล็มตามทุ่ง อพอกลับ
ผ่อนคลายผ่อนคลายเนาะ
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
อย่างโคกหนองนาก็จะตอนนี้ก็จะมีเลี้ยงปลาปลูกกล้วยน้ำว้า ปลูกมะพร้าว ทีนี้ช่วงนี้มันปลูกต้นไม้ไม่ได้เพราะมันร้อนมันมันไม่มีฝนปลูกก็
ใช่ใช่
รดไม่ไหว
ดูแลลำบาก
ดูแลลำบากก็ต้องรอช่วงหน้าฝน